สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Design Thinking Toolbox นะครับ ในส่วนแรกก็คือ Understanding นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะพาทุกท่านไปวิเคราะห์เกี่ยวกับปัญหา แล้วก็การตั้งคำถามในหัวข้อนี้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจปัญหาองค์รวม แล้วก็ทั้งในมุมมองของเราเองและมุมมองของผู้อื่นนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้นั่นก็คือ five W H question นั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมาตั้งคำถาม who what when where why how นะครับ ซึ่งคำถามก็จะเกิดจาก what นะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ who มันมีผลต่อใครนะครับ where มันมีผลกระทบที่ไหนนะครับ when คือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ why ทำไมปัญหานี้จึงเกิดขึ้น และสุดท้ายนะครับ how เราจะแก้ปัญหามากขึ้นได้อย่างไรนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือเป็นคำถามที่เจอว่าเราต้องการเวลาแล้วก็วัสดุอะไรบ้างในการใช้อุปกรณ์นี้นะครับ ส่วนแรกเลยก็คือ group size นะครับ เราควรที่จะมีกลุ่มถามตอบนั้นจำนวน สามถึงห้า คนนะครับ เราสามารถใช้ W H question นี้ในการประยุกต์นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือในการสัมภาษณ์ได้เลยนะฮะในส่วนที่สองเนี่ยคือ typing duration ระยะเวลานี้ควรที่จะอยู่ในระยะเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับคำถาม W H question นี้ใช้ระยะเวลาที่ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในการพูดคุยกันนั่นเองนะฮะและส่วนสุดท้ายในส่วนที่ สาม คือ material needed นะครับคือวัสดุที่เราต้องการนะครับ อันแรกเลยก็คือเราสามารถปริ้นแม่แบบหรือว่า template นะครับของ five W H question เดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดในส่วนท้ายของคลิปนะครับและสุดท้ายคือปากกาและ Post-it นะฮะเพื่อที่จะให้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนั่นเองครับ เราจะนำเครื่องมือนี้ไปใช้งานได้อย่างไร เราไปดูวิธีการใช้เครื่องมือกันเลยนะครับสำหรับ five W H question นั้นใช้ได้ทุกประเภทของสถานการณ์ต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาดู สอง สถานการณ์กันเลยนะครับในสถานการณ์แรกเพื่อทำความเข้าใจปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ภาพรวมเบื้องต้นของปัญหานะครับวิธีการก็คือพยายามยกคำถามนะครับ W H question ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ถามให้ได้นะครับสองก็คือหากคำถามนั้นนะครับไม่สมเหตุสมผลตามบริบทแล้วก็สามารถข้ามมันไปได้เลยนะครับสุดท้ายก็คือดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าควรที่จะมีคำถามแทรกหรือเปล่านะครับแล้วก็ควรที่จะตั้งคำถามอะไรได้บ้างในการสัมภาษณ์นั้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูในสถานการณ์ที่สองนะครับสถานการณ์นี้นะครับเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความต้องการนั่นเองนะครับมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นพื้นฐานในการสัมภาษณ์นะครับวิธีการคือเป็นการเตรียมรายการคำถามย่อยเท่าที่จะทำได้นะครับสองก็คือมีคำถามที่หลากหลายนะครับก็สามารถถามได้โดยปรับเข้าสถานการณ์ต่างๆนะครับและสุดท้ายนะครับคือพยายามหาข้อมูลให้มากนะครับแล้วก็ถามคำถามว่าทำไมถึงแม้จะอยู่ในบริบท W H question คำถามอื่นๆนั่นเองครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องมือ five W H question นะครับ สามารถดาวน์โหลดที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด love ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ